สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องอบอุ่น Bird Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตเป็น อี พี สอง นะครับ ในส่วนของไอ้คอกหมูป่า ตอนนี้ผมทำการขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งสี่เสา เบื้องต้นขุดไว้ก่อนสี่เสานะครับ สี่หลุม ทุกมุม ประมาณนี้ครับผม สี่มุม ถ้าถ้าเราทำโครงหลังคาโครงอะไรแล้ว รู้สึกว่ามัน ไอตัวโครงเนี่ยมันอ่อน มันแอน ก็อาจจะมีเสริมเสาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกที เบื้องต้นทำสี่เสาไว้ก่อน นี่ผมก็ไปตัดไม้มาแล้ว อันนี้ตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้า ก่อนทำงาน เอาเหงื่อสักหน่อยครับผม ครับ เดี๋ยวจะเลือกเอาไม้สีลำนี่แหละครับทำเสา เดี๋ยวจะเลือกเอา แล้วก็เผื่อไว้ทำคานด้วย เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เดิม เน้นวัสดุ ในส่วนของเรา ต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ เน้นประหยัด งบน้อยแต่อยากเลี้ยงครับผม <laughs> ก็ค่อยๆทำไปครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ตัดเสาแล้วนะครับ ทั้งหมดสี่เสา ขนาดความยาวเสานี้ สองเมตรยี่สิบเซนนะครับผม เพราะว่าเราจะเอา ลงในดินเนี่ยที่คุมลุมไว้ในประมาณสี่สิบเซนนะครับ ลึกประมาณสี่สิบเซน ก็จะโผล่ขึ้นมา จากดินนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ ไม่ได้ทำสูงมากนะครับ เพราะว่าเผื่อ เผื่อหมูป่าเขาจะปีนจะอะไรนะครับ ผมเลยไม่เน้นทำสูง พยายามให้มิดชิดที่สุดครับผม ก็คงต้องเน้นความแข็งแรงหน่อยครับ พวกหมูป่านะ โอเคครับ เดี๋ยวทำงานต่อครับ พอดีมีเทคนิคนึงผมไปเจอใน YouTube นะครับผมที่ว่าเขาว่าวิธีการปลวกนะครับ เขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณ ผมเลยลองมาใช้ดูครับ โดยการนำเกลือ เกลืออันนี้เป็นเกลือ เขาเรียกว่าอะไรเกลือเม็ดเกลือเกียงนะครับ ผมซื้อมาถุงละยี่สิบบาท ก็ลองลองพื้นไปเลย มืออาจจะดำๆเปื้อนๆหน่อยนะครับ เพราะว่า จับดิน ลองก้นหลุม เขาบอกว่าปลวกเนี่ยมันไม่ชอบไอ้ ความเค็มนะครับผม ไม่รู้ว่ามันได้ผลไหมนะครับ วิธีนี้ แต่ว่า ผมไปเจอใน YouTube เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆครับผม ถ้าเพื่อนๆมีสูตรอะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ ครับผมพอเรากลบดินจะเต็มนะครับ เราก็ใส่เกลืออีกครั้ง รอบๆบอกไว้ก่อนนะครับออกตัวก่อนว่าสูตรนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันครับไม่รู้ว่าได้ผลไหม แต่ก่อนเนี่ย ผมจะใช้ถุงพลาสติกนะครับใน อี พี ก่อนๆที่เพื่อนๆเห็น ตัวนั้นมันถุงไม่ค่อยทนครับผมประมาณ ยังไม่ถึงปีประมาณ สามสี่ เดือนถุงมันก็เปื่อยอะไรแล้ว ผมเลยลองหาวิธีใหม่ ถ้าเพื่อนๆมีสูตร ป้องกันปลวกหรืออะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมแนะนำมาได้ผมก็ ยังมือใหม่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ ฝังเสาอะไรกบเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ต้นสี่เสา มีต้นที่ตรงแล้วก็ต้นที่เบี้ยวๆบ้างนะครับตามธรรมชาติของเขานะครับ ตามธรรมชาติของไม้ ฝังเสร็จเสาแล้วก็จะทำคานนะครับผม ทรงของหลังคาก็จะทำเป็นลักษณะของทรงไอ้หน้าจั่วนะครับ คงทำเป็นหน้าจั่ว ก็เผื่อพื้นที่ข้างหลังนี้ไว้ด้วยนะครับทำ โครงหลังคาให้มันรับกันเผื่อเราอนาคตจะขยาย <laughs> ยังไม่ได้เรียงเลยวางแผนขยายแล้ว ก็เป็นอนาคตครับผมวางแผนไว้นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโครงหลังคานะครับ ก็เหลือวัสดุมุงนะครับตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้อะไรมุงเพราะว่า ถ้าจะซื้อไอ้สังกะสีก็งบยังไม่มีครับช่วงนี้สังกะสีก็ราคาขึ้นด้วยเหล็กแพง คิดว่าจะเอาผ้าใบหรืออะไรก่อนครับมา มุงมาอันนี้ให้เข้าก่อนเบื้องต้นนะครับพอมีงบมีอะไรแล้วค่อย ใช้เป็นสังกะสีเป็นอะไรนะครับอาจจะไปหาดูสังกะสีเก่านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ปิดตัดไม้มา ทำนะแป๊บเดียวครับผมจะใช้เวลานานในตอนไปหาไม้เพราะมัน มันก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้ว พอมีไม้มีอะไรก็มาตอกมาอะไรแป๊บเดียวครับตอนนี้ก็จะเหลือ ในส่วนของโครงหลังคาก็คือค้ำนะครับตรงนี้นะครับผมผมจะใช้เป็นไม้ มาค้ำตรงมุมเนี่ยตามมุมเสาทุกมุมนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงของตัวนี้ครับตัวคานตัวนี้ ให้มันแข็งไม่ให้มันดิ้นได้ แต่ตอนนี้มันก็ใช้ได้ครับเพราะว่าเราใช้คานค่อนข้างที่จะ ใหญ่อยู่ อย่างวัสดุมุงเราก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมาก โอเคครับต่อไปก็จะเป็นของงานผนังนะครับ ผมจะเริ่มงานผนังแล้ว ครับตอนนี้ก็ทำโครงผนังแล้วก็ ไอตีไม้ไผ่เป็นผนังได้ด้านหนึ่งแล้วนะครับ ไม้ไผ่ลำหนึ่งผมก็จะมาผ่าไผ่มาผ่าครึ่งนะครับผม ทำผ่าครึ่ง แล้วก็มาตีเป็นริ้ว ตีในแนวตั้งนะครับเพื่อไม่ให้หมูเขาปีนได้ ไอตัวคานยึดเนี่ยผมก็จะทำไว้เป็นสองคานนะครับผม ผมพาเดินไปชม ออกมาประมาณนี้นะครับแต่ผมดูแล้วไม้ไผ่ที่ผมตัดมาเนี่ยน่าจะไม่พอนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะตัดไม้ไผ่เพิ่มหรือจะหาไม้ตามป่า มาตัดให้ได้ขนาดสูงเท่ากันนี้นะครับ กำลังคิดๆดูครับ ถ้าจะตัดไม้ไผ่เพิ่มก็ต้องกลับไปเอาก็ ไกลพอสมควรครับจากสวนเนี่ย ต้องดูก่อนครับ อาจจะหาเก็บไม้ต้นเท่า นิ้วมือเท่าแขนอะไรประมาณนี้เอามา ตอก ยึดๆไปครับ โอเคครับเดี๋ยวขอทำต่อครับเหลืออีกสามด้าน ครับตอนนี้ผมก็ทำผนัง คอกหมูป่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็เหนื่อยเอาการเลย ทั้งไปตัดไม้มาเพิ่มทั้งมาทำนะครับ นี่จะสังเกตว่ามีไม้ที่ไม่ใช่ไม้ไผ่มาแซมๆด้วยนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่ไม่พอมันเหลือไม่เยอะผมขี้เกียจไปตัดอีก เลยหาเก็บไม้แถวนี้ใส่ อาจจะดูช่องก็อาจจะกว้างหรืออะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ต้องต้องคิดว่าหมูน่าจะตัวใหญ่อยู่เพราะว่าไม่ใช่หมูที่เพิ่งหย่านมนะครับ เท่านี้มันน่าจะรอดไม่ได้ ผมอาจจะมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบริเวณนั้น เดี๋ยวเอามาลองใส่ดูก่อน ก็มีมุมนี้นะครับที่ผมได้เสริมเสริมไม้เพราะว่าข้างล่างมันเป็นช่องค่อนข้างใหญ่เมื่อกี้คิดว่าเขาน่าจะออก ก็เลยเสริมเสริมไว้ ตรงนี้เหลือช่องไว้ทำประตูนะครับ ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงหรือจะตีปิดตายเลยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้ว นานๆจะเปิดทีนึง อี พี นี้ก็จะทำเป็น อี พี จนจบเลยนะครับอาจจะยาวๆหน่อย อี พี นี้ ก็จะเหลือหลังคาครับเดี๋ยวทำหลังคา เอาผ้าใบมาวางคงไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวขอทำหลังคาต่อนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ทำหลังคาเสร็จแล้วครับผมเอาง่ายๆเลยครับเป็นผ้าใบขาวฟ้ามุงไปก่อน เดี๋ยวมีผ้าใบหรืออะไรจะมาเปลี่ยนใหม่นะครับช่วงนี้ใช้ชั่วคราวไปก่อน ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ อี พี สร้างคอกหมูก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของหลังคานะครับ แต่ก็พอกันแดดกันฝนไปได้ก่อนชั่วคราวครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับกับช่องอบอุ่น Bird Farm ครับผม สวัสดีครับ